สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวนน้องโอมมื้อนี้ สิพามาเบิ่งสะเดามันนะครับ สะเดามันนี่ได้มาจาก ตำรวจท่านหนึ่งนะครับพุ่นละครับทางสหัสขันธ์หมดละครับ ขอซื้อเพิ่นมา กิ่งหนึ่งกับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อตอนนี้ของเขาก็เริ่ม เริ่มเป็นดอกแล้วครับ เดี๋ยวสิเอาไปฝาก ตำรวจโจนะครับเนาะเพิ่นเป็นสารวัตรอยู่ปทุมบ่แม่นตำรวจ นครสวรรค์เด้อบ่แม่นโจนครสวรรค์อันนี้ โจปทุมธานีเนาะครับ เพิ่นย่องกินเป็นเป็นเพิ่นมางานศพตาช่วย เพิ่นว่าสะเดา สวนน้องโอมแซ่บอีหลีเพิ่นว่า สะเดามันแซ่บอยู่บ่พี่น้องผมละว่ามันขมเลย ขมแปรถิ่มเลยสะเดาแต่ว่าต้นเนี่ยบ่ขมหลายครับมันสิมันๆนิดนึง เนี่ยครับ พุ่นนะพี่น้องสะดิ่งครับ งาซ้ำขี้ดังลิงกับดอกเต็มหนึ่ง ใครอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อพี่อยู่นะพี่ละครับ พุ่นนะเต็มหนึ่งหน่อยๆแซ่บครับเดี๋ยวผมลองซิมมันก่อน มันมันอีหลีบ่ พี่น้อง ฟังเสียงมัน บ่ขมหลายครับ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับเนี่ย สุภาพบุรุษเพิ่นมักขมสุภาพสตรีเพิ่นสิมักหวานๆมันๆนิดนึงต้นนี้พอดีเลยครับนี่ เต็มหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะมันสูง พุ่นน่ะ จักสิเก็บจังไหนบันไดก็บ่ได้เอามา สารวัตรโจ้เอ้ยเดี๋ยวสิฝาก ลงไปให้เด้อพุ่นล่ะทางปทุมหารับรถ เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งสิมาตอนมาให้เมษาได้แน่นอนครับนี่ มาเอาไปปลูกแน่ ตอนนี้น้อย พุ่นครับพี่น้องขาวยันทานอะไรอยากสิให้จังไหน พุ่นหอดยอดเลย มีอยู่สามต้นนะครับ โอ้พี่น้องมีหอดหังนกเขา พุ่นนะแต่ว่าแม่มันจะไปใส่เรา มีหอดนกมาอยู่ โอ้ผักกระเดา กินกับหยังกระแสบว่าแต่ลวกอันนี้บ่หาแต่ลวกกระแสบนะครับเบิ่งเบิ่ง ซีมืออีกก่อนพี่น้องนี่ ใช่ละ นี่ครับนี่นี่ อืม มันเถอะวะ ต้องตุยว่าตึกป่ายังมาบ่มื้อนี้ เก็บไปฝากกดตุยกันนะ อุ้ยพี่น้องเต็มหนึ่ง ดกบักขนาดเลยพุ่นนะ งานน้อยๆเต็มไปเบิดเลยพุ่นนะผมหักไปแล้วก็มีพุ่น ใครอยากกินสกิดมาได้ครับมื้อหน้า สิเก็บเมียฝากครับ แต่ที่ขาดบ่ได้คือสารพัดโจนะครับสิให้คุณแม่จำปี เป็นลวกส่งไปทางปทุมธานีเนาะครับ ถ้ากินเด้อคุณน้องเลย เดี๋ยวคุณพี่ส่งไปให้ งาตอนกิ่งตอนเมษาครับเมา ใครสนใจใจกิ่งตอนก็ติดต่อได้เด้อครับ พอใจให้ฟรีๆ ทั้งขายทั้งแจก ครับขอจบ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง